สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้ยายพาเข้าสวนอีกนะคะ นี่ ป๊อกกี้นี้ก็คือ เอ่อ นี่เหล้าขาวเหล้าขาวผสมน้ำส้มค่ะ กับน้ำยาล้างจานนิดหน่อยค่ะ ผสมกันนะคะทุกคน นี่มาจัดการเพี้ยกันจ้ะ นี่เห็นไหมคะ เพี้ยขาวๆนั่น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 เห็นไหมทุกคนนั่นนั่นเห็นไหม นั่นนั่นนั่นอยู่ตรงต้นฝรั่งยาย นี่ยายจะฉีดนะคะ ฉีดไปเลยจ้า นั่นทุกคนเห็นไหม ฉีดแล้วมันจะ ตายเพียบ นั่นออกเป็นสีแดงแล้วค่ะ เดี๋ยว ให้ดู นี่ นี่เห็นไหม โหเป็นก้อนเลย นี่แหละตัวร้ายมากฉกาจมากค่ะ ก้อนเลย เราใช้แปรงสีฟันเก่านะคะ แปรงสีฟันเก่าที่เราทิ้งแล้ว ไม่ใช้แล้ว นี่ นี่เห็นไหมคะตัวเพี้ย นี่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 เพี้ยเป็นก้อนเลยเดี๋ยวยายจะฉีด ฉีดด้วยน้ำ เหล้าขาว ผสมน้ำส้มสายชู แล้วก็ น้ำยาล้างจานนิดหน่อยนะคะ อ่า นี่ฉีดให้ดูนะคะ อืม เรียบร้อย เรียบร้อย นานเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปฉีดตรงนี้อีกที่ยายเด็ดออกไปเมื่อกี้นี้ นี่ ยายเด็ดออกมา ก้อนใหญ่ๆเลยเด็ดออกมาเลยไม่เอาไว้ นี่ค่ะ นี่นี่ นี่ทุกคนดูสิคะแบบนี้ไม่เอาไว้นะคะนี่ นี่ จัดการเลย ไม่เอาไว้ เอาไว้มันจะ ทำให้ ต้นฝรั่งเรา เป็นหมดทั้งต้นเลยนะคะมันจะระบาดไปเลยนะคะ เราต้องจัดการเด็ดทิ้งเลยแล้วก็มา ฆ่าเพี้ยให้หมด เห็นไหมคะทุกคน เห็นไหม หลุดไปเลยเห็นไหมหลุดไปเลยค่ะ ตายนะคะเนี่ย ตายนะคะ ไม่รอด นี่ เห็นไหม เพี้ยขาว เพี้ยขาวแบบนี้ เฮ้ย ดูดกินน้ำเลี้ยงฝรั่งเราค่ะ นี่ นี่แหละศัตรูตัวร้ายกาจ ตายเพียบ แบบนี้ค่ะ ไม่เหลือ นี่ยายจัดการใส่ถังใส่ถุงดำ จ้ะ ต่อไปนี้ก็ มาหาดูจัดการนิดๆหน่อยๆในต้นของเรา นี่ ตอนนี้ก็ไม่น่าจะมีแล้วนะคะทุกคน ยายก็มาดูสองวันแล้วก็จัดการไปเยอะ อืม ดูต้นนี้สิ ต้นนี้มีหรือเปล่า ดูตามยอดจ้ะ ตามยอดเขา มีมดตัวหนึ่ง มดก็จัดการนะคะมดนี่แหละตัวนำ นำเพี้ยมาสู่ต้นฝรั่งของเรา นี่หงเป่าซือหงเป่าซือ ใกล้จะห่อได้แล้วค่ะ ห่อได้แล้วก็มี นี่ก็โตแล้ว ตอนแรกเราได้กินไอ้นั่นไป อ่ากิมจูไปแล้วขายไปแล้วกินไปด้วย อันนี้เหลือหงเป่าซือ อ้าวลูกนี้ก็พอห่อแล้วจ้านี่ต้นใหม่นะคะทุกคน โอ้โหดูแตกยอดสิคะนี่ นี่เต็มเลย แตกยอดขึ้นมายอดไหนก็จะมีดอกขึ้นมาด้วยเห็นไหมคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะทุกคน แตกยอดมาก็จะมีดอกด้วย นี่ ต้นนี้ก็ดอกเยอะ นี่ นี่ ต้นเล็กๆเองเนี่ยลูกเต็มเลยค่ะอันนี้หงเป่าซือนะคะ อ้าวให้ดูมีมะละกอด้วยสองต้นอ้าว โอ้ นี่ลำไย อีดอลำไยอีดอ ป๊าดดูต้นนี้สิคะทุกคน ป๊าดแตกยอดดีมากเลย อืม อันนี้มีลูกห่อได้ลูกหนึ่ง นี่ นี่แตกออกมานี่มีมีดอกพร้อมเลยกันนะคะ นี่ แตกยอดปุ๊บมีดอกเลยนะคะเนี่ยโอ้โห รุ่นนี้ ห่อไหวไหมเนี่ย กิ่งจะหักไหมเนี่ย อือหือนี่ค่ะ ดกมากๆดูต้นนี้สิคะทุกคน ต้นนี้ยายหลงไปตัดหญ้าแล้วตัดต้นเขาต้นใหญ่เท่าเท่าเพื่อนๆนี้ค่ะยายตัดขาดปุ๊ดเลยแล้วยายก็เลยปล่อยเอาไว้แล้วก็แตกขึ้นมาใหม่นี่ นี่ยายนึกว่าตายยายเสียใจมาก พอเห็นเขาแตกมาอู้ดีใจได้คืน มดมดดำมดดำ มดดำขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นทำเพี้ยมาให้เรา นำเพี้ยมาให้ฝรั่งเรา ฉีดไปเลย สูตรนี้ฉีดได้ทั้งมด ทั้งมดทั้งอะไรเลยนะคะ ทั้งมดทั้งเพลี้ยเลยนะคะ ทุกคน สูตรนี้ดีมาก ตั้งแต่ยายใช้มาหลายสูตรเลยไม่ดี สูตรนี้โอเค ดี ต้นนี้ ต้นนี้อ่าเป็นก่อน เป็นก่อนจะได้กินก่อนนะคะ อันที่แตกมาทีหลังก็กินทีหลังนะคะ นี่ ออกยอดมาแล้ว ออกยอดมาปุ๊บ แตกดอกมาปั๊บ นี่ดูสิ เยอะมากทุกคน แตกดีมากเลยนี่ หงเป่าซือ นี่ นี่เห็นไหมคะ แตกดอกมาพร้อมเลย อืมนี่ นี่ ยอดข้างบนนี้ก็ออกดอก ออกดอกทุกยอด โอ้ นี่ทำไมสูงจัง โอ้ เดี๋ยวยายต้องเด็ดทิ้งละยอดนี้ สูงยาว เอาไว้เด็ดทีหลัง ให้กินรุ่นนี้ก่อน แล้วก็เด็ดรุ่นนั้นไป แล้วก็เป็นรุ่นนั้นอีก เพิ่ม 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 เพิ่มไปค่ะ อ่า ฉีดกันไว้ได้นะคะ ฉีดกันเพลี้ยกันแมลงได้ เขาเหม็นเขาก็จะไม่มา ฉีดไว้เลย เอามะละกอน้อย อืม ต้นนี้ก็ออกดอกเหมือนกัน นี่ แตกกิ่งขึ้นมาก็ออกดอก หงเปาซือ หงเปาซือ โอ้ ถ้าออกหมดนี่ กินไม่ไหวแล้วค่ะ ทุกคน นี่ นี่ก็ดก นี่ ดอกเต็มเลย นี่ ดอกออกใหม่เต็มเลย นี่ก็ออกดอกค่ะ ดูสิคะ มีกี่กิ่งออกหมด นะยายเด็ดอันนี้ทิ้ง กิ่งเยอะเกินไป แตกมาเยอะเกินไป โอ้ นี่เมื่อวานที่ฉีดไว้ ตายดับหมดเลยค่ะ ทุกคนนี่ ดำเลย นี่ เมื่อวานยายฉีดไว้นี่ นี่ เห็นไหมคะ ตายดำไปหมดแล้ว นี่ ใบดก ใบดกก็ทำให้เพลี้ยมาอาศัยอยู่ เดี๋ยวลองฉีดซ้ำอีกวันนี้ ซ้ำอีก ซ้ำอีก เมื่อวานฉีดไปแล้วเห็นไหมคะ นี่ ตายเลยค่ะ ดำหมดแล้ว ซ้ำอีกนะคะ เกิดเขาตายยังไม่หมด โอเค กันไว้ด้วย แล้วก็ฆ่าด้วย นี่ก็เหมือนกันเมื่อวานฉีดแล้ว นี่ ดำๆเนี่ยค่ะ ตาย ซ้ำอีกนะคะ ง่ายค่ะ สูตรนี้ ง่ายสะดวก ทำง่ายแล้วก็ได้ผลดี มาดูตรงนี้ค่ะทุกคน อันนี้ อันนี้ไอ หงจ้วนซือนะคะ เมื่อกี้หงเป่าซือ อันนี้หงจ้วนซือ หงจ้วนซือนี้ดกเหมือนกันดกมาก ดกกว่านั้นอีก แต่ว่ายายว่ารสชาติสู้อันนู้นไม่ได้ สู้หงเป่าซือไม่ได้ หงจ้วนซือ สู้หงเป่าซือไม่ได้ รสชาตินะคะ แต่ดก ยายพามาดู นี่ แตกยอดเห็นไหมคะทุกคนเนี่ย หงจ้วนซือนะคะเนี่ย ดกมาก นี่ นี่ดูลูก นี่ลูกเขา ยายพาดู หงจ้วนซือ ทุกคนอาจจะไม่รู้จักหงจ้วนซือ แต่ว่ายายว่ารสชาติสู้หงเป่าซือไม่ได้ นี่ค่ะ หงจ้วนซือจะลูกยาวๆ หงเป่าซือจะลูกกลมๆนะคะ ทุกคน นี่ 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 ยายยังไม่เก็บ ยายจะให้แก่ๆ เพราะยายเคยเก็บรุ่นนี้แล้วไม่ค่อยแก่ เพราะว่ายายจะเอาไว้ให้แก่กว่านี้นะคะ เอาไว้ให้แบบลองกินแบบแก่ๆมากๆเลย รสชาติจะเป็นยังไง เก็บทีไรก็เก็บแต่ยังไม่แก่ ยังไม่แก่ ก็เลย ยังไม่รู้ว่าตอนเขาแก่มันจะอร่อยแค่ไหน อ่ะ เอาไว้ก่อน นะคะ ทุกคน ย้ายสายยางไปนี่มัน ย้ายไปต้นใหญ่เนี่ย อันนี้หงจวนซือ หงจวนซือห่อไว้เยอะ ดกมากค่ะ นี่เห็นไหมคะ นี่ ดกมาก นี่ ดกเต็มเลย นี่ นี่ นี่ห่อไว้แล้ว นี่ ขาวแล้ว ใกล้จะเก็บกินได้แล้ว นี่ นี่ก็ขาวแล้วค่ะทุกคน นี่ เป็น เป็นรุ่นเลยค่ะเนี่ย รุ่นนี้แล้วก็มารุ่นนี้อีก เห็นไหมคะ แล้วก็มีรุ่นมีดอกอีก กินไม่หลดเลย นี่ นี่ก็ห่อได้แล้ว เดี๋ยวจายจะมาห่อ นี่ก็ดก โอ้ ดกมาก เห็นไหมคะ ดกมากค่ะ เอาเลย ดกเก็บไว้ ต้นเล็กๆแค่นี้ ปีหนึ่งพอดีค่ะ ปีหนึ่งพอดี อันนี้ของเป่าซือ เมื่อวานฉีดแมลง ไอ้ฉีดเพี้ยไว้เนี่ย ดำปื้อเลย ตาย ตายสนิท ต้นนี้ใบน้อยยายเลยจะเก็บไว้ ปกติแล้วยายจะเด็ดทิ้งละ นี่เห็นไหมคะ เมื่อวานฉีดไว้ ฉีดซ้ำอีกวันหนึ่ง อืม เพี้ยนะเพี้ย ช่างมารบกวนดีจัง รบกวนฝรั่งยายดีจัง ฉีดซ้ำเลยจ้าทุกคน โอเค คลิปนี้ก็ขอจบลงแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่มารับชม ขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองเดินทางตลอดปลอดภัยทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ